ซดน้ำเสียงดังโก๊กๆ กราบสวัสดีและสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกับช่องอานนท์ 3KK เว้าไปคือเก่าพี่น้อง มา มาพี่น้องมา หลังจากห่างหายไปดนพี่น้อง มาอีกแล้วเช่นเคยกับหลานอีกสองคนคือเก่าพี่น้อง หลานสุดหล่อ มื้อนี้ได้เส้นข้าวเปียกพี่น้อง มาฝากพี่ต้อนน้องมื้อนี้ เส้นข้าวเปียก เอามาจากบ้าน หลานหาก็ลงมาเมื่อวานนี้พี่น้อง เลยมื้อนี้ก็เลยจัดต้มข้าวเปียก ใส่เลือด แล้วก็มีกระดูกไก่ มีเนื้อเปื่อย จวดๆ จวดๆ เลยมื้อนี้ พริกขี้หนูมื้อนี้ กัด พริกขี้หนูพี่น้อง เต็มระบบมื้อนี้ จัดเต็มระบบเลย หน้าตาสีสัน ผักเฮาบ่หลายพี่น้องมื้อนี้ เอาขึ้นมาโชว์บ่ได้หลาย แต่ว่าผักหอมรวมมาจากบ้าน เต็มถุงบักใหญ่ๆ นี่ ผักหอมรวม มันหลายโพด เอาขึ้นมาโชว์หลายบ่ได้พี่น้อง มันเต็ม มาพี่น้อง เข้ามาแล้วพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอานนท์ 3KK เว้าไปคือเก่าพี่น้อง ขอขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามช่องอานนท์ 3KK มา มาพี่น้องมา จวดๆ ยามแลงพี่น้อง น้ำลายไหลพี่น้อง ทีเด็ดคือพริกกะปิคุ้ย เอามาจากเซโนเลยนะ ของบ้านเฮาเลยนี่ กะปิแหลวๆ โอ้ หลายคนเห็นก็สิฮู้เลยนะ คุ้ยแซ่บๆ เลยมื้อนี้ โอ้ เนาะ เอา ลงมือเลย เว้าหยังหลายอยากห้างพี่น้องมื้อนี้ หวดขาได้แล้วเนาะ รอบนี้เนาะ มา พริกมาอีก เออ คำแรกแหกหมานพี่น้อง เส้นใหญ่ๆ เลย โอ้ พริกป่นแดงๆ เส้นข้าวเปียก พริกแดงๆ เลย แซ่บๆ จวดๆ พี่น้อง เส้นข้าวเปียก ใส่ตอนเลือด ลองก่อน ลองพริกกะปิก่อน โอ้ พริกขี้หนูเด้อพี่น้องเอ้ย หน่วยแรกก็จวดจ้าดเลย เผ็ดคัก พริกขี้หนูของแท้ แซ่บๆ พี่น้อง ลูกโดดเฮาหลายคักเด้ มีแต่ลูกโดด ผักกาดหอมพี่น้อง คุ้ยใส่กับกะปิ ซดน้ำเสียงดังก๊กๆ ต้มใส่กระดูกหมูเปื่อยๆ โอ้ รสจัดเลย เส้นข้าวเปียกอยากตักยากแน่หน่อยนึง มันมื่น เส้นใหญ่ ลูกโดดเนาะ แต่ลูกแดงๆ ต้องกันนะ คุ้ยสองหมาก พี่น้อง ลูกโดด เอ้า ลืมเอาข้าวฮองท้องเลย จวดจวดจวดพี่น้อง เผ็ดจวดจาดอีหลี ตีน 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 จวดจาดพี่น้องเอ้ย เส้นข้าวเปียกเฮ็ดคำใหญ่บ่ได้ มันมื่น ไปตักคำใหญ่ๆ ยากเด้อพี่น้อง เส้นมันอยากมื่น ผัก ผักหลายผัก ขึ้นมาทีละหน่อยเนาะ มันเต็ม เผ็ดแล้วบัด เริ่มเผ็ดแล้วบัด กระดาษมีไหมจ๊ะนะ บ่ละ โอ้ ตัวลูกโดดหลายคักพี่น้อง ลูกน้อยๆ เด้อพี่น้อง แต่ว่าเผ็ด เพราะว่าเขาเอิ้นพริกขี้หนูเนาะ หมากน้อยๆ นี่ก็เผ็ดคักขนาดเลย คุยกะปิ โอ้ ผักหอมรวม ผักหอมรวมก็เอามาจากบ้านพี่น้อง ข้ามมื้อข้ามคืนนะ อยากเหี่ยวหน่อยนึง ลูกโดดเนาะ ตักไปใส่กระเจอ ตามด้วยผักกาดหอม แซ่บคัก แซ่บคัก จวดๆ พี่น้อง จวดๆ โอ้โต พริกแม่ กะปิ กะปิ คุย ของแท้ จวดคัก จวดจ้าดคักอีหลีเลย ลูกโดดแล้วคุยใส่ กัดใส่ กัดใส่ แซ่บคักอีหลีพี่น้อง ผักกาด ผักกาด หลาย ผักกาดเนาะ หลาย คุยใส่รถ บ่ต้องห่วง อยากพันเส้นเนาะ แต่ว่ามันตักบ่ได้เลยเส้นมัน พันผักกาดหอมก็คัก ต้องรีบย่องเด้ นี่ ความจำเต็มอีก พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ แซ่บๆ ตามด้วยผักกาดหอม ตีนเอาเลยเด้อ เอาไปเอา พอแล้ว เอ้า แบตเบิดบาดนี้ จวดๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแบตเหลือกิน 40 ลูกโดด จวดๆ จวดๆ พี่น้อง แซ่บๆ ลูกโดดเฮา หลายคัก หลายคัก เดี๋ยวก่อน เผ็ดแฮงละ ตักใส่เส้นเนาะบัด เอ้า มันไม่ยอมนอนด้วย อ้าว ออกมาอีกแล้ว ไอ้ตัวแสบออกมาอีกแล้วพี่น้อง
จ้าก่อนดิ
อ๋อ จ้า
จ้า จ้า
จ้ากล้องก่อน
ไม่ได้
ตัวแสบบ่ยอมนอนพี่น้องมื้อนี้ ธุจ้า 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 เอ้ย เก่ง เก่ง โน่ โน่ เกลี้ยงตับพี่น้อง เกลี้ยงตับ แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง โอ้ จะเต็มถาดใหญ่ๆ นี่พี่น้อง เกลี้ยงตับเลย กินกับหลานสองคน แซ่บๆ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอานนท์ 3KK เว้าไปคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปส่ำนี้พี่น้อง เกลี้ยงตับเลยพี่น้อง โอ้ ขอบอกขอบใจเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้อง บ๊ายบาย